นะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของคุณค่ะอ่าได้ไพ่สี่เหรียญก็ยังโอเคอยู่นะคะเออมีโอกาสได้จับเงินนะคะคนวันจันทร์เป็นคนเก็บเงินเก่งนะรู้จักการใช้เงินรู้จักคุณค่าของเงินคนวันจันทร์หลายๆคนนะคะช่วงนี้เก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งกำลังจะ ไปดาวบ้านซื้อบ้านซื้อคอนโดดาวคอนโดนะคะหรือซ่อมแซมบ้านนะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านหรือตกแต่งบ้านจริงหรือเปล่าคะคนวันจันทร์ถ้าใช่ขอหัวใจรัวๆมาหน่อยค่ะนะคะอืมนะไพ่ใบต่อไปค่ะได้ไพ่สองดาบนะช่วงสัปดาห์นี้นะคะช่วงสัปดาห์นี้บางท่านอาจจะรอข่าวนะรอข่าวจากใครนะจากรอข่าวจากแดนไกลนะคะนี่นะคะอืมโอเคจ้ะหรือเนี่ยไพ่ใบนี้มาเนี่ยนะคะไพ่สองดาบเนี่ยระวังจะมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องไม่สบายใจนะกับคนรอบข้างนะคะขอให้ใจนิ่งๆใจร่มๆใจเย็นๆนะคะอืมให้ต่ออ่ะเห็นไหมมีไพ่ห้าไม้เท้ามากับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานกับลูกค้าสัปดาห์นี้ต้องนิดนึงระวังเรื่องเอ่อการปะทะอารมณ์คำพูดหรืออะไรต่างๆนะคะอืมนะคะกำลังจะสร้างบ้านโอเคขอบคุณมากค่ะขอให้สำเร็จนะเออนะจ๊ะอ่าไพ่ครอบครัวดีนะคะโอเคอ่าอืมนะฮะโอเคอ่ะสำหรับคนวันจันทร์นะคะเรื่องการงานอ่ะมาดูเรื่องการงานก่อนในสัปดาห์นี้อย่างที่บอกนะคะหากคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นต้องประสานงานกับคนอื่นนะคะหรือทำงานเป็นทีมสัปดาห์นี้คุณต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะใจเย็นๆนิดอย่าเป็นคนอย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะอย่าใช้คำพูดเสียดสีต้องสงบสงบอารมณ์นิดหนึ่งนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวกันหรือจะมีเรื่องทะเลาะกันนะคะแต่ไพ่ใบนี้มันจะดีสำหรับใครที่ทำงานที่ต้องแข่งขันงานประมูลงานประกวดราคางานประชันขันแข่งอะไรต่างๆนะคนวันจันทร์มีสิทธิ์จะเข้ารอบมีสิทธิ์จะชนะการประมูลนะเออนะคะหรืออาจจะมีเขาเรียกกันเป็นการที่แบบ มารวมๆกันมาคุยกันหรือแบ่งเค้กกันแบ่งเขาเรียกแบ่งลูกค้ากันอะไรประมาณนั้นนะคะอืมแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นการทำงานในองค์กรทำงานเป็นทีมอะไรต่างๆระวังจะขัดแย้งกันนะคะอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างนะคะหรือประชุมกันแล้วตกลงกันแล้วในที่ประชุมว่าจะทำแบบนี้แต่มีคนแหวกแนวไม่ทำตามในข้อตกลงก็ต้องมาคุยกันใหม่ก็ต้องทะเลาะกันอะไรประมาณนั้นอันนี้ต้องนะคะถ้าถ้าเป็นแบบนั้นนะคะก็ต้องมีเอกสารต้องมีข้อความต้องมีการลงลายลักษณ์อักษรนะอย่าพูดปากเปล่านะคะอืมต่อไปค่ะในด้านของคนค้าขายคนค้าขายสัปดาห์นี้ถามว่าคุณมีคู่แข่งไหมมีคู่แข่งแล้วน่ากลัวด้วยนะคะดังนั้นถ้าคุณยังย่ำอยู่กับที่ถ้าคุณยังไม่ ทำอะไรให้มันมีรู้สึกลูกค้ามีความรู้สึกว่าเอ้ย อะไรนะตื่นเต้นน่าจะมาเป็นลูกค้าเราหรือถ้ายังไม่โปรโมทหรือยังไม่อะไรต่างๆคุณยังไปเรื่อยๆนะคะลูกค้าคุณจะหายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคู่แข่งเนี่ย มาช่วงนี้นี่น่ากลัวนะคะเขามีกลยุทธ์เขามีวิธีการอะไรต่างๆนะคะถ้าเราถ้าเรายังย่ำอยู่กับที่นะคะคุณก็จะอยู่แค่นั้นนะคะลูกค้าคุณจะหายไปเรื่อยๆนี่ต้องระวังนะคะอ่ะต่อไปค่ะในด้านของคนว่างงานจะได้งานปลายปลายสัปดาห์นะคะจากการช่วยเหลือของคนมีอำนาจนะของคนมีอำนาจของเจ้านายเออของเจ้านายเก่าก็ได้นะคะของคนมีอำนาจก็ได้นะคะช่วยเหลือคุณหรือเขาบอกว่าถ้าว่างงานตกงานอยู่อยากได้งานเข้าหาผู้ใหญ่นะคะคุณจะได้งานนะคะการเงินสัปดาห์นี้ยังหมุนไปได้แต่รายจ่ายค่อนข้างเยอะบริหารจัดการให้ดีนะคะอืมระวังจะเสียเงินแบบที่คุณไม่อยากเสียนะคะเออนะคะดังนั้นต้องบริหารให้ดีนะเวลาจะจ่ายเงินเลยต่างๆอ่ะอย่างเช่นสร้างบ้านนะเวลาจะจ่ายเงินให้กับผู้รับเหมาเนี่ยต้องตรวจมีการตรวจรับงานต้องดูว่าเขาสร้างไปถึงไหนแล้วอย่าอย่าจ่ายเกินไปถ้าจ่ายเกินไประวังไว้นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าสมัยนี้เนาะบางทีผู้รับเหมาหนีหรืออะไรต่างๆนี้ต้องระวังหน่อยนะคะอืมต่อไปค่ะในด้านของความรักความรักสัปดาห์นี้คนมีคู่ระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์นะเรื่องของอารมณ์บางทีพูดกันสองคำสามคำนะพูดกันไม่เท่าไหร่เลยก็ทะเลาะกันแล้วนะคะเออนะคะหรือเอ่อแฟนอยู่ไกลนะคะแฟนไม่ค่อยกลับบ้านเพราะอาจจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดไปทำงานต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่นะในช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแฟนเป็นอะไรทำไมโทรไปไม่รับเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรคุณก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรประมาณนั้นนะคะคุณมีความรู้สึกว่าเอ่อ เขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไอ้ตรงนี้เนี่ยนะคะไอ้ความเคลือบแคลงความสงสัยอะไรต่างๆนะมันจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณไม่มีความสุขดังนั้นนะคะชีวิตคู่เนี่ยต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ไว้ใจซึ่งกันและกันคนอยู่ไกลไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือเป็นคนรักของคุณนะคะถ้าอยู่ไกลอย่าทำอะไรให้อีกฝ่ายหนึ่ง เคลือบแคลงสงสัยหรือระแวงนะความรักนะถ้ามันระแวงแล้วมันจะไม่มีความสุขนะอ่ะสำหรับคนโสดระวังจะไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วอันนี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะคะอ่ะในด้านของสุขภาพเจ็บตาตาอักเสบผ่าตัดตาลอกต้อเนี่ยเนี่ยต้อต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกบางคนมีนัดหมอต้องตรวจวัดสายตาเกี่ยวกับดวงตาทั้งหมดเลยคนวันจันทร์สัปดาห์นี้ก็ต้องดูแลกันหน่อยนะคะอ่ะในด้านของเอ่อเอ่อ สุขภาพแล้วในเรื่องของการเสริมดวงการเสริมดวงของคนวันจันทร์นะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะให้ ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กเป็นการเสริมดวงนะมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กอะไรต่างๆคุณ search เข้าไปดูใน Google เข้าไปในโรงพยาบาลเด็กเลยนะคะตอนนี้เขาต้องการเอ่อเครื่องมือแพทย์เดี๋ยวนี้เด็กป่วยกันเยอะเลยนะตามโรงพยาบาลนะคะนะช่วย ร่วมบุญไปตามกำลังวันเกิดก็ได้นะคะสิบห้าบาทหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเอาตามกำลังวันเกิดนะคะอืม อ่ะต่อไปค่ะในเรื่องของสีเสริมดวงสีเสริมดวงคนวันจันทร์ให้ใช้ตามนี้เลยนะจะมีสีเหลืองนะสีเหลืองสีส้มนะคะสีเหลืองสีส้มสีเขียวนะคะสีน้ำตาลแดงก็ได้นะเป็นสีเสริมดวงของคุณในสัปดาห์นี้เสริมเรื่องอะไรเสริมเรื่องเงินเงินทองทองนะจ๊ะอืมโอเควันดี นะคะเรื่องงานถ้าวันดีเรื่องงานก็จะมีวันที่เอ่อยี่สิบหกนะวันที่ยี่สิบหกวันที่สามสิบ ยี่สิบหกกับสามสิบนะเรื่องงานขอความช่วยเหลือดีลงานติดต่องาน เรื่องเงินนะคะถ้าเป็นเรื่องการเงินนะคะก็จะมีวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าดีมากๆเลยนะคะและในช่วงนี้หากคนวันจันทร์ท่านใดเป็นนายหน้า เป็นนายหน้าขายที่ขายทางหรือแม้คุณกระทั่งคุณขายเองนะเป็นที่ของคุณเป็นคอนโดของคุณนะเป็นอสังหาของคุณนะคะกำลังประกาศขายสัปดาห์นี้จะมีคนเข้ามาติดต่อ นี่นะจะมีคนเข้ามาติดต่อนะอาจจะมาเจรจาพูดคุยนะคะอาจจะขอดูที่หรืออะไรประมาณนั้นขอให้โชคดีค่ะนะอืมต่อไปค่ะในด้านของ เลขหน้าไพ่นะคะเลขหน้าไพ่ของคนวันจันทร์สัปดาห์นี้นะจ๊ะจะมีเลขเอ่อหนึ่งศูนย์ สี่สามแปดนะคะหนึ่งศูนย์สี่สามแปดเป็นเลขหน้าไพ่เลขมงคลเลขหนุนดวงคนวันจันทร์สัปดาห์นี้โชคดีค่ะ ต่อไปค่ะวันอังคารนะคะขอบคุณมากค่ะน่ารักมากเลยแอดมินน่ารักมากขอบคุณค่ะวันอังคาร <coughs> นี่กี่โมงแล้วโอเค